สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาเล่นละครมาเพอนี่ตอน สาวน้อยลั้นลา อี พี หนึ่งนะคะเราไปรับชมรับฟังกันเลย ไปกันเลย โถโถโถ เรามาเรียนที่โพนี่วิวอีกแล้ว ไปที่ไปเข้าในสนามบินก่อน เราได้ไปจองตั๋ว ทำไมคนเยอะจังเลย สงสัยวันนี้เขาจะกลับกันเพราะว่าต้องไปเที่ยวไปกัน ขอถามน้องขอถามทางไหนคะ ที่ เอ่อ ที่จ่ายเงินอยู่ตรงไหนคะ ข้างบนเลยน้องโอเคค่ะ สวัสดีค่ะ เออสวัสดี เชิญนั่งได้เลย ค่ะ อุ๊ย เป็นไรหรือเปล่าไม่เป็นไร อ้าวฝากกระเป๋าไว้ตรงนี้เลย อืม เออจะไปไหนล่ะจ๊ะ เราไปไหนไม่เววะ อ๋อนี่ไงโพนี่วิวอ๋อ โพนี่วิวค่ะนี่มันแคนทาล็อตใช่ค่ะนี่มันอเมริกา อ๋อแคนโพนี่วิวใช่ไหม เอ่อจะจะนั่งที่ดีๆหรือว่าจะนั่งที่ไม่ดี อ่ะที่ดีๆเลยค่ะกว้างกว้างโอเคท่านั้นเธอเอากระเป๋าไปด้วยนะ กี่บาทคะ ทั้งหมด กี่คนล่ะคนเดียวค่ะ ก็ทั้งหมด เอ่อ หกร้อยแปดสิบรวมค่าที่นั่งสุดหรู เอ่อ โทรทัศน์สุดหรูเก้าอี้สุดหรูผ้าห่มสุดหรูอะไรรวมมาแล้ว ค่าอาหารก็ไปจ่ายบนเครื่องบินเองนะ ค่ะนี่ค่ะ เอาคิวไปด้วย ขอบคุณค่ะ ไปนั่งรอข้างล่างเลยนะเดี๋ยวจะมีเสียงเตือนโอเค ค่ะพวกเรา มีคนใจกล้าซื้อตั๋วใหญ่ๆเลยแหละฉันก็ว่าเหมือนกันนะ ฉันนึกว่าคนใจกล้าต้องเป็น คนอีกแบบหนึ่งแล้วเนี่ย ฉันมึนหมดแหละ ขอนั่งหน่อยวางกระเป๋าตรงนี้ ประกาศประกาศ ผู้ที่รอขึ้นเครื่องบินไปโพนี่วิวและกลับโพนี่วิว ขึ้นไปที่ชั้นหก ขึ้นไปที่ชั้นหก ว้าวว้าวได้กลับแล้วว้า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 ว มาขึ้นเครื่องบินเสร็จและลงสถานีเครื่องบินของโพนี่วิว โอ้โอ้ นี่ท่าแท้เรียบร้อยเหมือนเด็กนักเรียนเลยแฮะ ขายเด็กนักเรียนกันแน่อืมจะไม่รู้จักคุณ ไปแหละ ไปไปไป ไปกัน ไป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  ไปด้วย กลับกันเถอะ เมื่อ เมื่อหาที่พักเจอ เออ โรงแรมนี้ก็ น่าอยู่ดีขึ้นไปดีกว่า ทางขึ้นเขาอยู่ตรงนู้น สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้ะ อืมเราจะมาขอพักหน่อยอะค่ะ อืม โอเคจ้ะ เธอจะเอาห้องแบบ อะไรจ๊ะ อ๋อ ลืมไป มีแต่ห้องแบบธรรมดาแล้วนะจ๊ะ เพราะว่าห้องดีๆ ติดระดับห้าดาวอะ ก็ถูกจองไปหมดแล้วอะจ้ะ ถ้าเจอห้องดีๆ เดี๋ยวฉันจะจองให้เธอนะ เออ เออ ก็ได้ค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรก็ได้ เธอจะเอาไหมเราล่ะ เอ่อ เดี๋ยวค่อยมาบอกนะคะ ขอไปดูห้องก่อน เธอจะพักกี่วันล่ะ เอ่อ แค่ <coughs> แค่หก หกเดือนก็ได้แล้วโลด เดี๋ยวที่เหลือครอบครัวเราจะย้ายไปเอง เอ่อ เอาสักปีหนึ่งเลยค่ะ โอเค ปีหนึ่งห้องนั้นก็ไม่ค่อยลดหรูอะไรก็ประมาณหกพันนะคะ อันนี้ค่ะ ชิวๆ อันไหนบัตรเข้าห้องนะคะ อ้าว ไม่มีบัตรค่ะ มีแต่กุญแจ เพราะมันเป็นห้องที่ไม่เลิศหรู นี่ค่ะ โอเคค่ะ ถ้าห้องที่เลิศหรูก็จะมีริมสระว่ายน้ำ แต่ห้องที่ไม่เลิศหรูก็จะไม่มีอ่าง ก็จะไม่มีสระว่ายน้ำ แต่จะมี อ่างจากุซซี่นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะมีคนพาเธอไป ลีล่ามาพาพันเอิม เขาไปหน่อย ค่ะค่ะค่ะ เหมือนกับเคยได้ยินนะ เหมือนกับเคยเห็น เดี๋ยวฉันพาเธอไปนะ ฉัน ยกกระเป๋าไปให้ เดินเร็วจัง นี่เออ นี่นะจ๊ะห้องของเธอ อยู่ชั้นบน โอเคค่ะ อ่านี่บันไดขึ้นเหรอคะ ใช่ วาย ฉันทำให้มันให้ ตืด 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 ได้แล้ว ไปแล้ว ว้าว ใส่กระเป๋าได้ ห้องไม่เล่นหรูแต่ที่นอนเล่นหรูนิ่มๆ เฮ้ย ว้าว ห้องแต่งตัว ว้าว อ่างอาบน้ำ ว้าว อ่างตะกุชชี่ ฉันต้องหาโรงเรียนแล้วก็หาเพื่อนแล้วก็หาร้านอาหารที่เราได้ชอบซะแล้ว ทีนี้ ถัดมาอีกวันหนึ่ง โอ้ย วันนี้ฉันต้อง โอ้ย วันนี้ฉันต้อง ไปหาโรงเรียนเรียน เอาเมื่อวานคุยกับพนักงานตอนมืดเอาไว้ว่า มีโรงเรียนหนึ่งนี่นะไปแล้ว ฟิว วันนี้ต้องเตรียมตัวไปเรียนแล้ว ไปดีกว่า น่าสวัสดีค่ะ จัด เธอจะไปไหนหรอ ไปโรงเรียนค่ะ อ้าว เธอจะไปโรงเรียนอะไร โรงเรียน Pony Will High School อ่ะ พาฉันไปด้วยได้ไหม เอาค่าสมัครแพงนะคะ แล้วก็จะ เอ่อสอบจะเข้ายากด้วย อ๋อ ไม่เป็นไรหรอก ฉัน โอเค กับค่าสมัคร อ่า ท่านั้นตามฉันไปกัน โอเค ก็จะถึงแล้วแหละ โรงเรียนอะ ใกล้ๆนิดเดียวเอง โอเค โอเค ทางคู่ก็เดินไปจนถึงโรงเรียน นี่โรงเรียนถึงแล้ว ฉันจะพาเข้านะ โอเค เพื่อนจะเยอะไหมเนี่ย เยอะอยู่แล้ว โรงเรียนนี้อะ โรงเรียนดัง
Purple.
โอเค ถึงโรงเรียนแล้ว เธออะต้องไปห้อง ปกครองนะ เธอต้องขึ้นชั้นบน ส่วนฉันต้องขึ้นชั้นล่าง เออเธอฉัน เธอพาฉันไปส่งหน่อยได้ไหม ก็ไม่ได้นะ เพราะว่าถ้าไม่มีใครมีเรื่องอะไรอะ เขาไม่ให้เข้าไป ฉันขอตัวไปเรียนก่อนนะ เธอรอฉันด้วยนะ ห้องอะไรล่ะ เออ เธออยู่มไหนล่ะ มสี่ ฉันก็อยู่มสี่เหมือนกัน ฉันอยู่สี่ทับแปด เอ้ย สี่ทับแปด ฉันต้องสอบเข้าสี่ทับแปดให้ได้ สี่ทับแปดเป็นห้องที่เก่ง เอ้ยไม่ใช่ สี่ทับหนึ่ง ไม่ใช่สี่ทับแปด มสี่ทับหนึ่ง โอเค ไปก่อนนะ เดินดีๆนะ
น้องจำเราไว้ให้
เดิน เดินดีๆนะ
ให้ไปขี้หมดแล้ว
เข้าโรงเรียนก่อน เขาเรียบร้อย ห้องปกครองเหรอ เขาเรียกว่าห้องธุรการหรือเปล่า ก็น่าใช่เหมือนกันนะ เข้าเรียบร้อย ขอเข้าไปหน่อยนะคะ ได้จ้ะ เอิมจะมาทำอะไรจ๊ะเธอเป็นเด็กใหม่เหรอ ใช่ค่ะจะมาสมัครค่ะ อยู่มอะไรมสี่ค่ะ เดี๋ยวอยู่ห้องอะไรมสี่ทับหนึ่งค่ะ โอเคให้อยู่ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาไปสอบกันแล้วเขาให้เลือกอยู่ แต่เธอต้องทำคะแนนคะแนนให้ดีนะ
คุณครูมาแล้วจ้า
โอเคค่ะ ไปได้ เย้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  ห้องนี้หรือเปล่านี่ สวัสดีเพื่อนๆห้องผิด สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดี เธอเป็นเพื่อนใหม่เหรอ ใช่ใช่ใช่ ติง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  ติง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  สวัสดีนักเรียน สวัสดีค่ะคุณครูมินนี่ วันนี้มีเด็กใหม่ไหม เห็นเยอะกว่าเดิม มีค่ะคุณลิลลี่ ชื่อป้าลาลิตี้ค่ะ เขาเป็นมาจากฝรั่งเศสค่ะ โอเค ถ้านั้นเธอก็
เอาเอาตัวนี้ไป
เธอก็ อันนี้ของเขานะคะ อยู่ห้องนี้ เธอก็ เธอ เธอก็เรียนได้นะ เมื่อจบคาบเรียนและกลับถึงห้องพัก สนุกไหมสนุก